หนูดีสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะหนูด
อ่ะ มื้อนี้กำลังช่วงนี้กำลังเข้าซ่านอยู่พี่น้องค่ะช่วงนี้กำลัง
ี วันนี้น้ำน้ำให้เพิ่น
เมตตา นำ อ่าจังได๋แน่นอนแม่พรมาเยี่ยมมายามมื้อนี้อย่าฟ้าวรับนี่จาก เอฟ ซี แฟนช่องเด้อ
อืม กินได้บ่เป็น
<laughs> อ่า น่ะสินไส้สิม่นสินไส้อ่ะ มาคุยนำเด้นี่สินไส้นี่สินไส้สิหลงแล้วบ่ สินไส้สิบ่คิดฮอดแม่พรได้บ่
เนาะสินใส่เนาะ
อืม
สิให้บ่คืนหอดผู้สาวบ่สินใส่เนาะ
อืม อืม
ยกคันให้เพิ่นก่อน
อ่ะอ่ะ
เพิ่นบ่ทันได้เข้า
อืม
กินใส่
ต้อง
สาธุ
บ่ทันได้เข้าให้เพิ่นเข้าก่อน
อืม โอ้
ตะขยะกลุสโนกุนตากปา
อืม แล้วก็มันบ่
เพิ่นบ่ทันได้เข้า
อืม
เชิญเด้อสินไส้
เอาสินไส้เด้อ
เชิญเชิญสินใส่เด้ อสาธุ
อืมสินไส้มาคุยกับ เอฟ ซี แฟนช่องหน่อยเด้อนี่
ยะตาดูกุตตะกปะกะลุสรุกุนตายูกะลุสรุกุนตากปะกะยะกะลุสรุกุดูอีกะลุสรุกุนตากปะกะยะกะลียูกะลุสรุกุนตากปะกะยะกะลุสรุกุนตายูกะลุสรุกุนตากปะกะยะกะยียูกะลุสรุกุโนสโนกุโนตโนอีกะลุสรุกุนตากปะกะยะกะลุสโนกุนตา
อืม
ยะตโนกุนตากปะกะยุกุรูอีกะลุสรุกุนตากปะ
อืม อืม บ่
ครับ
นี่นะอาสาธุอ่ะสินไส้เอ้ย
ยะตโนกุนตากปะกะยะกะลุสรุกุโน
สาธุ อืม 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 อิ่มบ่น้อน้ำหั่น
อยู่
อิ่มอยู่
เอามาฝากขวดเดียวน้องอิ่มอยู่ว่าสินใส่เนาะ
นี่ตั้งจิตตั้งใจของลูกของหลานไอ้หัวงอก
โอ้แสดงว่าบ่แม่นสินไส้แล้ว
อืมปูเพิ่นค่ะ
หอยเส้นสินไส้มาปูมาเด้อพี่น้องปูแซงคิวเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เนาะปูเลย
อ่ากันว่าลักษณะนี้บ่แม่นสินไส้แล้วพี่น้องค่ะอ้าวม่วนเด้อปูเด้อ มาเว้านำลูกนำหลานเด้อ มาโปรดมาขายลูกหลานตัวเป็นจังไดนี่ลูกหลานคือเป็น
ขอเล็กเล่าปูพอดีเลย
เออสะเงาะสะแงะจังซี่ลูกหลานต้องให้ลูกหลานเข้มแข็งเด้ปู่เอ้ย ขอพลังเติมให้ลูกให้หลานได้เด้อนั่น เป็นจั่งใดแหน่น้อเวียงวังเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่เพิ่นคือจั่งทรงแบบอ่าบ่ชื่นบ่บานแท้ปู่ มีหยังเป็นตาแก้ตาไขอยู่บ่เว้าสู่ลูกสู่หลานเว้าสู่พ่อตา ฟังตั่วสิได้แต่งนำทำตามถูกตั่วค่ะ อืม อืมเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้
ไอ้หัวงอก จากนั้นกูจะออกจากนางน้อยเพิ่นเด้อ
อืม
ได้เฮ็ดดีได้ให้เพิ่นดีดี
อืม
ยุตะโลกุตะคะปะคะเยกะรุสรุกุโนอีกะรุสรุกุนตะคะปะคะยะคะยายูกะรุสรุกุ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 รุอีกะนุสโนกุนตะคะยะคะยะคะยียูกะนุสโนกุโนสโนกุโนตะโนกุโนตะโนอีกะรุสรุกุตตะคะปะคะยะคะลียูกะนุสโนกุโนตะโนกุโนตะโน ยะกะรุกุตะคะยะกะรุสรุกุโตอีกะรุสรุกุนะกัมมะคะยะกะนุสรุกุโนอีกะรุสรุกุตะกะละตะตะกะปะ ยะกะรุกุตะกะปะคะยะกะรุสรุกุตะยูกะรุสรุกุตะกะปะคะยะกะรุสรุกุโตอีกะรุสรุกุตะกะปะคะยะกะรุสรุกุตะ ครับผมตาเฒ่าครับ
หวัดดีจ้าสินทรายหวัดดีจ้า
ลูกหลานได้ดีอกดีใจ อย่าตกอกตกใจ
อืม เป็นจั่งใดก็ค่อยพาแม่ไปโรงบาลจั่งใดค่อยไป
ยะตะโนกุนตาคัปปะคะลุสรุกุนตูอีกะลุสรุกุนตาคัปปะคะยะคะลียูกะลุสรุกุนตะโน มนุษย์เพิ่นบอกเพิ่นว่า
อะ
ได้เอามนุษย์ลูกๆหลานๆไปเฮ็ดให้ดีให้งาม
โอ้ เอาลูกๆหลานๆ อ่า มื้อนี้ทางทีมงานนี่ก็สิได้ขอเบิ่งอยู่เดะนี่ อั่น ขอเบิ่งลูกๆหลานๆอยู่เดะนี่ มันลูกหลานเป็นจั่งใดก็เฮ็ดดีดีงามงามน่ะ
ยะตะลูกุนตาคัปปะคะยะคะลุสรียูกะลุสรุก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 รุ ความหมายดีอกดีใจ
อือ
ตอนนั้นไอ้หัวงอกสื่อสารบอกว่ามีบ่มี
อืม
แต่เดี๋ยวนี้รู้เรื่องรู้ราวสื่อสารหามนุษย์เขา แต่บ่ได้ผิดกับไอ้ นี่
อืม
เจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่น
อืม วันนี้พี่น้องเฮานี่มาแต่ฝั่งลาวมาแต่หยังก็สิอยากเห็นน้องสินไซเด้บาดนี้
ครับ
อ่าขอเบิ่งได้เด้อได้น้องน้อยตื่มจักคนบ่
ทันได้ออกจักเที่ยอยู่
ท่านได้ออกมาแม่นบ่แม่หนูดีคลอดลูกเป็นไม้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเรื่องแปลกๆหรือว่าเรื่องที่ลี้ลับก็ยังมีอยู่กิ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ยะตะลุกุตะกัปปะกะยะกะลุสลุกุนะกัปปะกะยะกะลิสลิกะลียูกะลุสลุกุนะกัปปะกะยะกะลุสลุกุลุกุลุอีกะลิสลุกุนะกัปปะกะยะกะลิสลิกะลียูกะลุสลุกุตะกัปปะกะยะกะลุสลุยูกะลุสลุกุตะกัปปะกะยะกะลิสลียูกะลุสลุกุนุตตะโนกุนุตตะโนอีกะลุสลุกุตะกัปปะกะยะกะลุสโนกุนตา
อืม
ยูกะลุสลุกุนตุสลุกุนุตตะโนอีกะลุสลุกุนตะกัปปะยูกะลุสลุกุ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 ลุยะตะโนกุนตากัปปะกะลุสลุกุนตะกัปปะยูกะลุสลุกุนุตตะโนกุนุตตะโนยูกะลุสลุกุนตา
มื้อนี้มีเลขลาวนำเด้สินไซมื้อนี้
ครับ
แม่พรสิขอเลขลาวฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องนำเด้มื้อนี้
หาน้อยนำเด้อสินไส้
หาน้อยนำว่าซั่นว่าผู้สาวว่าเอาหาน้อยนำฝันหยังไปมื้อนี้
อ๋อ นำมาได้สัน
ฮะ
นำมาได้สัน
อือหือ
ก็เพราะไอ้น้อยมันไปหาวังใหญ่
อืม
ค่ะนี้ได้บอกไอ้น้อยว่าเออมีคำมากคำพูเพิ่นกาบอกเพิ่นนั่นนี่เพิ่น
อืม อืมโอ้ให้ให้หาคำหมากคำพูติตา
ครับ
อืม
แล้วแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้วบ่อืมแต่เก่ามาคือเว้าจ่อยๆแท้
เนาะ
อืมมื้อนี้เมื่อยบ่คือจั่งใดสินชัย
บ่ได้เป็นหยังก็มามาก็
บ่
บ่เมื่อยอยากบ่อยาก
เพราะหยัง
ฮะ
เว้า
บักหัวงอกอีหัวงอกมันคิดนี้บ่เอาให้อีหนูอีน้อย
อืม
ก็ตอนที่เป็นก็นางน้อยพาสันหนูสัญญาดีๆอยู่แม่นบ่
อืม อืมโอ้ เพิ่นบ่ได้เอาหยังก็ให้น่ะ
อันนี้แหละความหมายเขาให้บอกแบบนี้ องค์น้อยนี้จังเขาวัดนี้ได้บอกไปแกล้งเพิ่น ที่ไปมันเป็นยาหอมท่านนี้ ท่านปู่เฒ่าเพิ่นว่าเออไปนำกันก็ไปได้
อืม
คือตังมันเสือซีเสือแยงมั่งลูกหลานของแอนหัวล้านหัน
อืม
จะได้ดีได้แกล้ง
อืม ค่ะว่ามันสิมีพี่น้องมาเยี่ยมมายามบ่ อ๋อบัดนี้ก็สิแม่พรก็สิคั่นรายการเนาะหาเขาเจ้าสิมาหาเพิ่นเขาเจ้าจอดรถอยู่หน้าบ้านเพิ่นบัดนี้ก็สิขออั่น
ขอ
ฮานอยลาว
ฮานอยกับลาวเด้อสินไส้
อ่าสิบวกไทยให้รัฐบาลไทยก็บวกไปโลด
ให้นางแม่เฮาว่าจังไดครับผม
อืม ให้ล่างแม่เฮาบ่
ครับให้นางเพิ่นนี้
อ่า เอาฮานอยบ่
รู้
วางได้ตา
ได้ก่อนพ่อ
ฮะ เนาะเพิ่นเว้าคอยอ่า
บ่รู้นำ
เอาเลขลาวบ่
เอาเอาเลขลาวก็ได้เอาเอาเลขลาวเออเอาเลขลาว
เอาเลขลาวก็ได้ สินไส้เอาเลขลาวก็ได้จ้ะ
อืม
เยตาลุกุตะกัปปะกะยะกะลุ
สองทุ่มครึ่งเหรอ
เออสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
กะยะกะลีอีกะลุสลุกุลุกุลุ
อย่าพิมพ์ นะ ยายยังหยุดอยู่เลย
ตาเขาครับผม ต่อไปนางน้อยก็ได้แข็งแรงแน่ เพราะมนุษย์เขาปลูกเขาหยังเขาบ่ได้ว่าไอ้เห็นน้อย สีหูสังทองสินไซก็บ่นี้ ตั้งจิตตั้งใจ
สิไปออกไปตลาดบ่
อืม
ไปอยู่กับส่งไฟ เออ จะเอาขู่มาเทศกัน
บ่ได้หรอกเรื่องราว
บ่เลขลาวก็
ได้บ่นี่
เลขลาวก็บ่ได้แม่นบ่ โอ
ส้ติบ่เที่ยง
โอ
อ๋อ
้
กินยาแล้วสะลึมสะลือแล้ว
อืม อืมประมาณ